สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาชมวัดสวยๆงามๆค่ะ วัดนางสาวค่ะทุกคน คุณพรเก็บภาพเล็กๆน้อยๆภาพสวยงามมาฝากท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ วัดนางสาวสมุทรสาครค่ะ มาทำบุญร่วมกัน ทุกๆคนให้เรียบร้อยนะเจ้า
รวย ปังปังปังจ้า
ที่เสียงดังก้องแก้งแก้งคือเสียงดังหยอดเหรียญค่ะทุกคน เขาจะมีบาทใส่ให้เรา คนเกิดวันไหนก็ใส่ตามเหรียญค่ะ คุณพรก็ใส่ 19 เหรียญค่ะ วันพฤหัสค่ะ มาเราไปดูกันนะคะทุกคน เรามากราบไหว้ พระปรางพระพุทธรูปนางสาวกันค่ะ นี่เลยเขาเรียกว่าปรางนางสาวค่ะทุกคน เราชมคลิป ดูวัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณพรจะพาทุกท่านไปชมดูปลากันนะคะ คนเยอะมากค่ะ คุณพรก็หลบเอานะคะ แล้วก็ถ่ายแต่รูปปลาให้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลาสวาย ตัวใหญ่ๆ สีขาว สีดำมีหมดเลยค่ะ ก็จะมีคนมากมายมาให้อาหารปลากันค่ะ แล้วคุณพรก็มาถ่ายวิวสวยๆ มาให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันนะคะ ให้อาหารปลา ซื้ออาหารเม็ด อาหารถุง อาหารขนมปัง เขาก็จะมาให้ปลากันแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวใหญ่มากเลยค่ะ วัดนางสาวค่ะ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ อยู่สมุทรสาครค่ะ สบายใจนะคะ ดูปลาตัวใหญ่ค่ะ คุณพรก็ถ่ายคลิปสั้นๆให้เท่านี้นะเจ้า สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ ลมเย็นเลย ดูนกตัวนี้สิ เขาดูมองปลาตัวใหญ่ ทำไมตัวใหญ่จังเธอ เขาประมาณนี้ค่ะ <laughs> นี่ น่ารักมากเลยนกตัวนี้ ก็จับอยู่ตรงนั้นให้เราถ่ายเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านในการรับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์คุณพรด้วยนะคะ เอาคลิปท่องเที่ยวการทำบุญมาฝากค่ะ สวัสดีเจ้า